ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพ็ง นะครับเนาะครับเซียน ที่ว่า ถูกมากว่า 10 ปีแล้วนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรด ใช้วิจารณญาณในการ หยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายของพ่อเพ็งนะครับว่าแนวทางงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 หรือวันพรุ่งนี้จะมาตัวไหนนะครับเนาะมารับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
อืม
โอ้ย
ที่เรามองอยู่ก็ได้คือเห็นนี่ละ
ครับ
บ้านพ่อเพ่งได้เนาะค่ะมื้อนี้ตามฮอดบ้าน
ตามฮอดบ้านเลยมื้อนี้
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งนั่ง
เฉาหมา
ตันนั่งลงตัน
ตันตันนะลูกเออ
นั่งนั่งนั่ง
ตาหักเด้อค่ะตันว่าซั่น
เออนั่งลงนั่งลง
โอ้ย
สวบ
นะโอ้ย
สวบเข้าไหวนะ
เอ้ย
เอ้า
เอ้า
มาหาละตันตันเดียวไปดินี่ เอออ่ะเป็นจังไดพ่อ
เป็นจังไดตัวเลขกัน
ฝันดีอยู่
ฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าได้ปลา
อืม
อืม
ก็สิวางเนี่ยฝันว่าได้ปลา ก็คิดว่าเข้าอยู่ดอกเลขเข้าอยู่บ่เปลี่ยนดอก ตามแต่ฝันมานี่หลายคืน
ตามที่ว่าลัทธิความฝันนี่ว่าติ
ลัทธิ ฝันก็ได้
ฝันว่าได้ปลา
อืม
ได้แบบใดค่ะ จับ
ห้วยฝันว่าเห็นเป็นน้ำบ่หลายดอกก็เลยลงไปงมเอาจับเอาจับเอา
เออ
ก็เลยคิดว่า โอ้
อืม
ผู้เมียขึ้นมาก็เลยคิดว่าเข้าแล้วล่ะเลข
เออ
บ่เปลี่ยน
เลขบ่เปลี่ยนเลข
บ่เปลี่ยน ก็สิมีแค่สองหางนี่ล่ะ
ตัวใดก็ค่ะเน้น
เออ27กับ28
ๆแต่ว่ายินข่าวว่าพ่อหาซื้อบ่ได้
บ่
ซื้อบ่ได้เด้27แห่งค่ะแล้วเนาะบ่ไหวเนาะ
เออ มันบ่มีหม่องสิซื้อแหมแถวนี้เขาเจ้า
27 28เนี่ย ตัว
อั้นไว้เบิดเลย
ค่ะอันไว้หมดพี่น้อง ขายดีแต่รถกลับไปดึงอยู่มื้อเช้านี่เบิ่งอยู่ลอตเตอรี่อยู่บ่มี
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
เออบ่มี
ถามไสก็บ่มี
ค่ะ
ไผเข้ามาก็ได้ห้าเจ้าหกเจ้าก็ได้
ครับ เอาเมื่อกี้ที่พ่อเราคุยกันไว้ว่าพ่อจะตีเป็น527นี่คือมาจากไหนครับพ่อ
คือหยัง
คิดว่าปลาค่อสองตัวนั่นแหม
เออ
ที่มันบ่มีหัวนั่นน่ะ
มันบ่มีหัว
เออ มันสิเป็นห้าบ่ซั่นเดะ
มัน
แต่ว่าคันมันบ่เปลี่ยนมันก็สิเป็นสี่
เออ
เพราะว่าปลามันบ่มีหัว
ปลาสองตัวบ่มีหัว
เออปลาค่อสองตัวสองตัวนั้นมันต้องเป็นสองอยู่แล้ว
เออเออ
อืม
แล้วบัดนี้ปลาตะเพียนส่วนนั้นมันเป็นปลามีเกล็ด
เออ
อืม
ก็คิดว่าเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
เออเออ
ตามเคยฝันลัทธินี่มันก็สิมาลักษณะนี้ตลอด
อืม อันซุมบ่มีหัวสองตัวนี่
นี่แหละมันเป็นตัวบังบ่ซั้นเดะ
โอ้มันบ่มีหัวสองตัวแสดงว่ามันมีหาง มันก็ต้องเป็นห้าเนาะ
อา
อืม
นี่ล่ะก็คิด
หางมันยังบ่
ยังอยู่หางยังอยู่
โอ้ แม่นแท้ๆเดะนี่
ก็คิดไปแนวหนึ่งว่าอ้าวมันสิเอาห้ามาแทนสี่บ่ซั้นเดะ
อืม โอ้
คิดไว้ในใจเดะเนี่ย
อืมค่ะ
อืม คิดไว้ในใจติ
ครับ
เออเพราะว่างวดก่อนมันก็เป็นสี่แล้วรึมัน
อืม เออ ๆ ๆ
ค่ะ
สิลดขึ้นมาเป็นห้าซั้นเดะ
เออ โอ้ งวดก่อนมัน
อืม
417 บ่
ครับงวดก่อนเป็น417เดะ
เป็น 517บ่ค่ะ
เออ ๆๆบัดนี้เป็น
อา
527
517ติ
นี่
527
527 โอ้ 527เนาะ
ย้านมันขึ้นมาลักษณะ
อืม
คันขึ้นก็สิขึ้นตัวหน้า
อ้าว ก็ขึ้นตัวหน้าก็ลงให้พ่อได้เป็นหยัง
อืม
อืม
ลงในปากกาเขียนนะพ่อ
ปากกาบ่มีของพ่อ บ่ได้เอามานำ
อืมเอาเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้
เออจั่งเขียน
คุยกันก่อนนะครับเนาะ
แต่ว่าคันขึ้นสิเป็นขึ้นตัวหน้า
เออ
อืม
อืม
คันบ่ขึ้นคือมาต่ำเลย
อืม ๆ ตำตึ้งเลย
ต่ำตึ้งเลย
ป๊าด เนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปวัดเนาะค่ะ
บ่ครับ
เฮ็ดหยังคะมื้อนี้
โอ้มื้อนี้สิดำนาไถนาดำนาให้มันแล้วว่าซั้น
อืม เออ ๆ
ดำนามันแล้วว่า
อืม
ครับ
ซั้น
จั่งซี้ล่ะหม้องพักหม้องเซาก็ได้เป็นเพิงเป็นตูบอยู่จั่งซี้ล่ะ
โอ
อืม
ครับ
้
อืม
ค่ะ
ก็สิได้เบิ่ง
คันยาม
รู้จักบ้านแล้วสิได้มา
เออ
ครับ
อืม
เที่ยวหาดู๋ๆเนาะพ่อเนาะ
อืมแม่น ๆ
คันยามใดลมมาก็ได้ดึงเสาไว้นั่น
ค่ะ
โอ้
ก็ได้
เออ
<laughs> โอ้ เสาก็ไม้ยูคาเนาะ
<laughs>
ครับ
ครับ <chuckles>
อืม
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 ขาดหลายต้นแล้ว
โอ้ มันขาดแล้วตัวนั้นน่ะ
อืม
จั่งว่าแหล้วมันขาดไปหลายต้นแล้ว
โอ้
แต่ว่าคันลมมายามใดก็เอาเด้อปู่เอ๊ยช่วยลูกช่วยหลานดึงไว้เด้อเ
เออ
ครับ
ท่านั้นล่ะ
เออ
อืม
อืม
<chuckles>
เสาหักเบิดแล้วเอ้า
อืม
เออก็อดซาดาอยู่ไปซำซามีเงินพอได้
เออ
ยกได้เฮ็ดใหม่
แม่นๆๆ
ครับ
งวดนี้สิเข้าปัง
ซั้นดอก
ๆ เนาะ
ครับ
คันเข้าปัง
เขาจั่งว่าเข้าให้ได้แหมว่าซั้นดอกคิดว่าสิเข้าอยู่ดอก
ๆก็สิได้ อืม เออ
แต่ว่ามันหั้กตำเลขดังเขาเจ้าโพด
โอ้
เลขอันใดพระเจ้าอยู่หัวอันใดเขาเจ้าเว้ามา
ครับ
อืมๆ
อืมมันดัง
ๆ
ผมก็บ่ค่อยรู้จักดอก
เออบ่รู้จักดอกอืม
อืม
อืม
เราก็บ่
แต่ว่าเฮ็ดมามันผั้นไปตำของเพิ่นโลด
เออ
ครับผม
เออ มันก็มีสิทธิ์ตำกันได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเบิด
ครับแม่น
เออ มี
นี่ล่ะหม้อง
เป็น 527บ่พ่อ
527นะครับ
527 ว่าซั้น เพิ่นว่า ตัดเลขสองตัวเอาแล้ว
ครับ
ตัดเลนสองตัวเอา
2552 25 ก็ หาบ่ได้บ่ 25 ก็ได้
อืม
อืม คือเป็นเลขสูตรพ่อทำสูตรมาแล้วก็ประกอบใส่ความฝันนะครับเนาะ
อืม เออ อืม อืม
ครับๆ
โอ
แล้ว
้
มาฝัน 2 คืนติดกันติบ่
ครับ
2 คืนติดกันฝันคือกันเลย
ฝันสองคืนติดกัน ฝันคือกัน
อ๋อ
จั่งว่าว้าว่าซั้นมาคักๆเลขนี่
อืม
บ่เปลี่ยนดอกว่าซั้นดอก
อืม
ถ้าเปลี่ยนนี่สิฝันว่าบ่ได้
เออๆ
อืม
แม่นไปเอาหยังก็บ่ได้
ฝันว่า โอ้ คันเราฝันว่าเปลี่ยนนี่อืม
ครับ คันมันเปลี่ยนเลขบ่เข้านี่คือฝันว่าบ่ได้เลย
เออ เออ
อันนี้มันมีแต่ได้แหม
อืม
ก็สิว่าจั่งซั้น
อืม
ครับ
แต่ว่าเลขมันก็เลขเฮ็ดเอานั่นล่ะมันก็บ่ได้เป็นเลขฝันเนาะแต่ว่าอาศัยฝันมา
เออๆ
ฝันประกอบ
ประกอบเอาจั่ง
เออ
นะครับ
ซี้นะ
อืม
เข้ามาตลอดเนาะ
ฝันว่าได้ต้องเข้าเนาะ
ครับคิดว่าเข้า
คิดว่าเขาเพราะฝัน
ครับ
อืม
ดีแล้วล่ะ
อืม
ฝันดีแล้วจั่งว่าผมก็บ่มีหม้องสิหาซื้อคือกัน
อืม <chuckles>
ผู้บอกก็ซื้อบ่ได้
<chuckles>
บ่ก็ซื้อบ่ได้เด้อ FC เด้อครับ
เออ
เอา FC มีโชคมีหมานเพิ่นก็สิ
อยู่ทางอั่น
ครับ <chuckles>
อยู่ทางบ้าน FC นี่ซื้อได้บ่ก็ซื้อเผื่อพ่อนำเด้อครับเด้อ
โอ้ยเพิ่นสิซื้อขนมให้กินนำแน่เนาะ เออ
อืม
ครับก็ซื้อได้ก็ซื้อเผื่อ
เพิ่นโชคเพิ่นหมาน
เออ
นำแหน่
ครับ
แต่ว่าแถวนี้บ่มี
เออ
ได้แล้วล่ะ
มาถือเลขดังโพดเนาะ
ทางอุบล
ครับ
ทางอุบลทางปราจีนซื้อได้บ่ครับชลบุรีระยองนะครับ
อืม
โทรไป
เนาะ
ครับ
หาหลาน
อืม
เน้นเน้น
บอกว่า อั่น ซื้อ อั่น เลข27ให้แหน่เด้อว่าซั้นหลานว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกว่าซั้น
อืม เออ
แถวชลบุรีก็บ่ขายเลย
เบิดเลยลอตเตอรี่ก็ได้แหมนี่ลอตเตอรี่ก็เบิดเพราะลอตเตอรี่เบิด
ครับเต็ม แถวนั้นก็เต็มคือกัน
FC เอ้ยบาดนี้สิไปหาซื้อไสล่ะเรา
สอง ที่เน้นเน้นก็27 28นี่นะพ่อเนาะ
อืม
ครับๆ27 28นี่ล่ะที่เน้นๆ
ครับ
อ่า
อืม
ล่างของพ่อก็มี27กับ07
ครับ
07
เออ
มี27กับ07
แล้วมี16
อืม
เออกับ16
1โอ้16ก็มีติ
ครับหรือกลับหัวก็เป็น
มี
เออ
19นะครับนะกลับหัวหน่อยก็ดีนะครับ
เออๆๆแม่นอีหลีเด้ออย่าลืมกลับหัวเด้อครับเด้อ FC ครับ
ซื้อบ่ได้ก็กลับหัวเอา
เออ
นี่ล่ะ
เอากลับหัวให้หน่อยเดี๋ยวจะพลาด
มา ให้เอา
นี่นะครับ
ค่ะกลับหัวเป็น 19
กลับหัวเป็น19นำครับ FC ครับแดงจึ่งครึ่งพู้นน่ะบัดนี้โอ้โธ่
แดงจึ้งครึ่ง
<chuckles>
อืม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแนวทางจากพ่อเพ็งค่ะ
ส่วน ส่วน ส่วนเลข 5ก็คือปลานะครับเนาะปลาไม่มีหัว
อืมๆ ปลาบ่มีหัว มีแต่หาง
ครับ
อืม
ก็เลยว่าหางสิมาแทนหัวว่าซั่นว่า
พ่อเพ็งนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณ
ช่วงนี้ดำนาดำนาแล้วก็สิไปซอยทางวัดคือเก่าบ่ค่ะ
ครับ ดำนาแล้วก็สิได้ไปช่วยทางวัดพู้นล่ะ
เข้า เข้าพรรษานำวัดเพิ่น
อืม
เข้าพรรษาอาจสิได้จำฮอดศีลนำเพิ่นพู้นล่ะ
ว่าติ อืม โอ
อื้ ม
อืม
ต่อไปนี้
เอาคันแม่นมาหาอยู่บ้านสิพ้อบ่น้อบาดนี้
ครับ
พ้อคือเก่า
พ้ออยู่ดอก
อืม
มาก็สิพ้ออยู่คันบ่พ้อก็โทรไป
อืมก็สิมาหาคือเก่า
ครับผมก็สิ
ค่ะ
อืมครับ
มา คือเก่า แต่ว่าเว้าพื้นพระอาจารย์นี่
มา อืม
อยากให้แต่บวชนำอย่างเดียว
<laughs>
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 อยากให้บวชนำพุ่น
เออ <chuckles>
<laughs>
โอ้ยถ้าบวชแล้วจะบอกเลขได้ไหมเนี่ยพ่อ <laughs> อืม
นะแม่นอีหลีเดะเนาะ อืม
คันบวชแล้วนี่คันปล่อยไปคันดังมาคักคักนี่ก็บ่มีหม้องสิอยู่พู้นแหล้ว
แม่นอีกล่ะอืม
ครับ
อืม
เป็นโยมดีกว่าเนาะ
แม่นอยู่เป็นโยมดีกว่าแต่ว่าก็เว้าอยู่ดอกว่ามันบ่ได้ถึงเวลาอาจารย์ว่าซั้น
เป็นโยมนี่ล่ะค่ะ บ่ทันถึงเวลาเนาะยากนำครอบครัว
ครับเออให้มันถึงเวลาก่อนว่าซั้นดอก ก็บอกเพิ่นจั่งซั้นล่ะ
อืม
เพิ่นก็เห็นปฏิบัติธรรมปฏิบัติหยังนี่ล่ะ
เออเพิ่นก็เห็นเฮ็ดดี
อื
ครับ
มคือว่าอั่นคุณพ่อนี่ไปนั่งเอาเลขพร้อมบ่ลางเทื่อ
เฮ็ดทำวาดี ลางเทื่อก็คันไปสวดมนต์นำเพิ่นก็นั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็มันลางเทื่อก็มันเป็นนิมิตมาอยู่ดอก
อืม
อืม
วัดนี่เป็นนิมิตมาอยู่
อืม
มีบ่งวดนี้มีนิมิตมาบ่
งวดนี้มีแต่เป็นฝันธรรมดา
อืม
แต่ว่าเฮ็ดแล้วตามที่2-3งวดผ่านมานี่ ก็บ่ค่อยเป็นนิมิตเดะมีแต่เฮ็ดแล้วก็ว่าเออถูกแล้วล่ะแล้วก็แล้วเลย
เออโอ้
คันว่าเข้าจั่งซี้ก็เข้าโลด
อืม
เลขสูตรเราเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
คือเลขสูตรมันไม่ยากนะพ่อเนาะโอ้ครับผม
ครับ มันบ่ยาก แต่ว่าเราต้องเบิ่งสถิติว่ามันออกตัวใดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเขาพร้อม
ครับ
ครับ
ต้องเบิ่งสูตรนี้พร้อม ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงจาก4ตัวเป็น3เราก็เฮ็ดเป็น3คือกัน
โอ
เออ้ อืม
เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนำเขาคือกัน
ครับผม
เพราะว่ามันปล่อยเลยตามเลยบ่ได้เดะ
อืม
สูตรนี่มันต้องพิจารณาตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ตลอด
ตรงไป
อืม
ครับ
ครับ
ถ้าเราบ่วิเคราะห์มันก็สิหนี
อืม
อืม
หนีไปตัวใหม่แล้วก็สิบ่ถูก
อืม
โอ
อืม
ถึงมั้นนั่นก็สิบ่ใกล้เคียงหั้นนะ
ครับผม
อืม
ต้องเบิ่งว่าคันมันมาใกล้เคียงแล้วจั่งใดมันสิถูก
ครับ
จั่งสิลงตัวของมัน
อืม
ครับ
เออ มันข้ามจักตัว มันขึ้นจักตัว มันลงจักตัว
อืม
มาแต่ละงวด
อืมค่ะ
ต้องเบิ่ง เมื่อมันได้ข้ามสองมันก็บางทีมาอีกมันก็ข้ามสองคือกัน
อืม
โอ้มันเป็นจั่งซั้นติพ่อ
ครับ คันมันมาข้ามหนึ่งมันก็ข้ามหนึ่ง
โอ้แสดงว่าพ่อนี่วิเคราะห์ละเอียดเลยตัวนี้
ครับ
อืม
ลางเทื่อมันก็มาเลขเรียงคือ
อืม
ถ้ามันเป็น เลข96แล้ว มันอาจก็สิเป็นเลข07ไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
อื มโอ้
อืม
เออ
วิเคราะห์เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
มันต้อง วิเคราะห์ตลอด
งวดว่างหันนี่มา
สี่สี่
161
ก็
อืม
แล้วก็
417
เออ
417งวดนี้สิมาแบบใดค่ะบัดนี้
มันนี่ตามเฮ็ดนี่ก็ได้27
ค่ะ
28
น่าสิมาหลักสอง
อืม
ครับ
อื
คิดว่ามาหลักสอง
เพิ่นก็มีหลักการวิเคราะห์เนาะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็กลับนำหั้นล่ะ อาจสิคันบ่บนก็ล่างมันก็สิเป็นได้ซุทางเนาะ
ค่ะ
เออ
ครับผม
ค่ะ
มันก็ขึ้นบนก็ได้ลงล่างก็ได้
ครับ
ค่ะเอามื้อนี้จั่งใดก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
เนาะค่
คุณพ่อเพ็งครับผ
ขอบคุณ
ะ
ม
พ่อหลายครับ
เออครับ
ค่ะพ่อเพ็งก็
สวัสดีครับ
ครับ
ดำนานะคะช่วงนี้
ดำนาโชคดีโชคดีซุคนซุคนผู้ใดเบิ่งแล้วก็ พิเคราะห์เบิ่งถ้าดวงดีก็ พ้อกันงวดใหม่พู้นล่ะ
ครับ
ครับ
ค่
ผมค
ผมครับ
ะ
รั
<laughs>
โอ้
บ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
เออ
ครับผมครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเพ็งนะครับเนาะเซียนเลขสูตรที่10ปี เข้ามาตลอดนะครับเนาะ10ปีมาเนี่ยคือบางที FC อาจจะงงว่าเอา10ปีแล้วทำไมไม่รวยสักที ไม่ใช่นะครับผมคือ10ปีนี้พ่อเพ็งบอกคนนู้นบอกคนนี้ซื้อเองบ้างนะครับแล้วก็ได้ไม่เยอะนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ บางท่านบอกว่าเอ้าอาจซื้อถูกขนาดนี้ทำไมไม่รวยไปแล้วคือพ่อเพ็งซื้อพอได้ลุ้นพอได้ฟังบอก พ่อแม่พี่น้องที่มาขอเพื่อได้หวังที่จะ ได้บุญกุศลด้วยแค่นั้นเองนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ตัวเลขของพ่อเพ็งเลขสูตรนะครับ แล้วก็เอาฝันมาประกอบใส่นะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ครับ เสื้อขาวก็คือพ่อปฏิบัติตลอดนะครับ ไปสวดมนต์สวดอะไรนะฮะ ก็เหมือนว่าเป็นสายปฏิบัติแหละครับเนาะ เป็นคนที่แบบถือศีลกินทานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่เมตตาทางช่องนะฮะ บอกแนวทางตัวเลขนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ